สบายดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวทิดออกมาภูยังเกาะภูเวียงเลยเนาะ ภูเวียงภูเวียง มาแล้วพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศภูเวียง สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวทิดมาตีนภูเนาะพี่น้องเนาะ สิมาถ่ายภาพทงไฮ่ทงนาตีนภูเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาถ่าย ภาพน้ำตก อันนี้แม่นทางขึ้นน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะ น้ำตกนี่เขาเจ้าเอิ้นว่าน้ำตกคลองโง่งเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมีน้ำตกนี้แต่ดนแล้วพี่น้องเอ้ย แต่สมัยสงครามผู้เส้นทางเส้นทางนี้พี่น้องเอ้ย เส้นทางนี่นะเป็นเส้นทาง เขาเอิ้นเส้นทางยุทธศาสตร์ป่ะพี่น้องตะกี้แต่ บ่ทิดกับบ่ฮู้ปานใดพี่น้องเอ้ย ประวัติเส้นทางนี้นะพี่น้องเอ้ย เป็นเส้นทางแต่สมัยสงครามพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเส้นทางเส้นนี้ แต่ว่าเส้นทางนี้ยังบ่ทันนั้น อันน่ะปัวแปลงอัน ปูยางเทือเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะกำลังเฮ็ดครัวอยู่พี่น้อง อยู่ทางเทิงภูพุ่นพี่น้องอันเพิ่นกำลังเฮ็ดครัวอยู่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดครัวอันตาดให้ได้ยินเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดยังบ่ทันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยู่ทางหน้านี่บ่นั้นบ่ทิศสิไปนี่เนาะ แม่นมันมีน้ำตกเนาะพี่น้องเนาะน้ำตก น้ำตกคลองโง่งเขาเอิ้นชื่อชื่อน้ำตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศ ยังว่าค่อนข้างดีพี่น้องเอ้ยมันแดดพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าฝนตก หลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แดดบ่อาทิตย์ก็ว่างพอดี ก็เลยว่าสิมาถ่ายรูปอัน ถ่ายวิดีโอบรรยากาศงามๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่นเส้นทางอันที่บ่อาทิตย์จะไปเนาะค่อนข้างจะยากหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า เส้นทางข้างหน้านี่แม่นจะอัน ใกล้ขึ้นตีนภูเลยพี่น้องเอ้ยเส้นทางแห้งยากขึ้นไปตื่มอีกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าขึ้นไปเทิงนั่นแหละ ภูนั่นเป็นวิวงามพี่น้องเอ้ยเป็นอัน แบบเฮาถ่ายลงมานะพี่น้องวิวงามงามพี่น้องเอ้ยมันว่าเพราะว่าเฮาอยู่ภูสูงเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเส้นทางไปในค่อนข้างจะยากมื่นเนาะพี่น้องเนาะถ้า เฮาบ่ชำนาญในการเดินทางก็ เฮ็ดให้มื่นล้มได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า บ่าวทิดเคยมาเคยไปมาแล้วแต่ว่า ตั้งแต่ยังน้อยพุ่นเนาะอยู่แถวบ้านเฮาเฮาเคยไปเคยมา ก็พอไปได้เนาะพี่น้องเนาะ และอันนี้กับบ่าวทิดก็มาถ่ายภาพบรรยากาศตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มีโอกาสฝนหากระเซ้าตกก็เลยว่าสิมาถ่ายอันวิดีโองามๆเส้นทางไปคลองโง่งเนาะเส้นทางไปน้ำต้นตาดคลองโง่งเนาะพี่น้องเนาะจึงหน่อยอันบ่าวทิดไปฮอดแล้วบ่าวทิดสิถ่ายวิดีโอรับชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้อเอาบ่าวทิดสิกำลังเดินทางไปเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่าวทิดสิถ่ายอันเส้นทางไปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาขอขอบใจพี่น้องรับชมวิดีโอบ่าวทิดต่อไปเลยเนาะพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องเนาะพี่น้องบ่าวทิดกำลังสิขึ้นไปอันชั้นเทิงนะพี่น้องกำลังขึ้นไปชั้นเทิงคือทางกล้องไปนำ <coughs> ทางยากพี่น้อง อาบน้ำคือกันเนี่ย อาบน้ำ น้ำลายเดี๋ยวนี้ครับ เออ มาครับพุ่มหน่อย นี่เราครับฟ้ามานั่น ดูดู โอ้ โอ้หน้าแม่ไปช่วยดู เวลาจะพ้นน้องหลาย เยอะแล้วเนี่ย โอ้ทำได้โง่เลยโอ้ทำได้โง่ โง่ ยังไง เดี๋ยว เรื่องนี้ เราเราเรา ที่มันเป็นรู้หรอ เราเรา เรา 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 เราเนี่ยทำร่างตัว แล้วมันก็ ที่ทั้งที่มีตามมาลอยตาม ไอ้เขา ทางใจเขาไม่รู้เนี่ย ได้ป่ะ เราที่เราใจ รู้ มาได้ เขา
เราไปติดตามได้เราลงไปดู แล้วเอาคลิปพาเที่ยวนะแบบว่าเที่ยวธรรมชาติ เที่ยวไปเรื่อย แล้วไปเล่นถ่ายรูป
ธรรมชาติบ้านนอกงาม ครับ
วิดีโอแห้งแจ้งต้อง วันหมู่ไปแบบต่อมาเองมาคนเดียว โอ้ โอ้ยอ่าอ่าอ่าคุยเลย เอาเริ่มต้นพอดิ ฮะ กินที่แล้วลูก ยูทูบก่อนลูก ยูทูบยูทูบ อะไรเฟซบุ๊กบ่ดิ โอ้ข่าวยูทูบด้วยเนาะ ไม่ใช่ว่ายูทูบ ใช่ยูทูบเออยูทูบ เดี๋ยวที่ส่งให้ดอกกันละ ไปมาทั้งบ้านเลยต้นพักก็ได้ไปไปมากันก็ได้ ไม่ไปเกิดเข้าป่าแล้วป่าหากินกับกับตั้งแท่น ตั้งแท่นมาประกาศโยนเลยเลยขึ้นไปนั่น หากินมาอยู่ บ้านแล้วกัน เมื่อที่เกิดขึ้นไม่รอดใช้เอา เพราะว่าไอ้สอบพระเจ้าหลายดิ เราก็เริ่มที่ไปดีนี่เลยที่ผมพระเจ้าหลายขนาด ที่แรกลงทางไหนทางไหนก็ได้ อาบน้ำก็ตั้งบาท ก็เอาไปเล่นเลย เอายังลาย เอายังไงว้าว แต่โอ้ ไปไปเอายังไง แค่
แรง เดี๋ยวได้กินนะ พี่ส้ม โอ้ยตาแซ่บเลย พี่น้องบรรยากาศรอบๆโอ้ยอากาศดีอะไรพี่น้องเย็น สำหรับพี่น้องพังไทย ถ้าอยากมาเที่ยวก็ติดต่อหาบ่าวทิดได้เด้อพี่น้องบ่าวทิดสิพามาเที่ยวแล้วพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไล่เนาะแม่นบ่ หน่อไม้พางบ่ เออ ได้หลายเลยนี่ครับ เขาขายเป็นโลเอ้ยหน่อไม้เดี๋ยวนี้เนาะ เรื่องพี่น้องน้ำตกมันสูงหนึ่ง อ่าผักกะเลน เรียกเล่าเลยพี่น้อง ไปมาฟองงบ่ได้อาบทำบ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อ เย็นค่ะกะลีเย็นจนหนาว นี่แหละบ่ทิดยังว่าบรรยาบรรยากาศธรรมชาติ งามพี่น้องเอ้ย เมืองลาวพี่น้องนี่หลายบ่ท่องเที่ยว อันนี้บ่ทิดมาในส่วนหนึ่งซื่อๆเพราะว่ามันไกล และบ่าวทิดบ่ค่อยได้ไปพี่น้องมันใช้ขึ้นใช้งบหลายน้ำมันรถ เฮาไปอีกเด้เนาะพี่น้องเนาะ เลิกเลยเนาะพี่น้องนี่ แต่ครัวลงไปนี่เลิกได้ มันจะหินพี่น้องเลย เดี๋ยวบ่าวทิดสิย่างขึ้นมาเทิงหน่อยหนึ่ง บ่อนครัว หวังว่าคลิปพาเที่ยวคลิปนี้บ่าวทิด สิได้อันยอดวิวสูงๆเนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิดในการ เฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง เฮ็ดคลิปพาเที่ยวธรรมชาติเมืองลาวงามๆเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องครัว ครัวก็แต่สมัยอันสงครามพุ่นล่ะพี่น้อง พี่น้อง ยังเป็นเล็กแต่สมัยสงครามหมดเลยพี่น้องแต่สมัยอัน ต่อสู้กู้ชาติหมดเลยพี่น้อง เล็กเล็กกันเก่านี่แหละแต่ว่าเพิ่นนั้นเอาไม้มาใส่ปรับปรุงเอาพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็กำลังเฮ็ดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ กำลังเฮ็ดแต่บ่รู้ว่าเมื่อไรสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเบิ่งว่าคันเฮาถ่ายจากมุมนี่ไปเนาะแต่ครัวไปให้งามเนาะพี่น้องเนาะ กลับมาอยู่ครัวอีกเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกัน บอนนี่เนาะพี่น้อง สูงขนาดเลยพี่น้อง น้ำมัน จากครัวลงแต่ ดินเนาะพี่น้อง มันสิสูงประมาณอ่า สามสิบสี่สิบเมตรเนาะพี่น้องเนาะ แต่ครัวลงไปแต่ดินเนาะพี่น้อง เราทิดเริ่มถ่ายเมื่อกี้นี่เลยอันมาถ่ายเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องธรรมชาติล้วนๆพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาสัมผัสบรรยากาศ ด้วยตัวเองได้เนาะพี่น้องเนาะ ว่า ธรรมชาติมันสิเย็นอะไรกับมันสิได้ความมัน เพิ่นความหยังเนาะพี่น้องบ่ฮู้คือกัน บ่ฮู้แนวบรรยายเลยพี่น้องมันเย็นแบบอากาศ เฮาอาบน้ำนะพี่น้อง แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกพี่น้องเนาะ เขาอยู่ในเมืองสิได้ยินแต่เสียงรถเสียงรางนะพี่น้องเนาะแต่ว่าเขาออกมาธรรมชาติภูผาแบบนี้ได้ยินแต่เสียงน้ำตกเสียงนกเสียง อะไรเนาะพี่น้องเสียงป่าเนาะ เสียงเจ้าป่าเจ้าป่าเจ้าเขาเนาะพี่น้อง บรรยากาศ รอบๆน้ำตกพี่น้อง แต่จากตัวเมืองมา หาน้ำตกก็สิประมาณนั้น หกหกหกเจ็ดกิโลอันกิโลอันกิโลเมตรนะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวทิดสิเลาะถ่ายรูปกันเด้อพี่น้องเด้อ บ้านไหนนี่ บ่
บ้านอนุสัญญา
บ้านอนุสัญญา
โดย
โอ้มาไกลอะไรเนาะ
บอกว่า
มากับผู้บ่าววะ ฮะ
ไปกินเหล้าเด้
<laughs> บ่าวว่าทางเทิงเนี่ย
ฮะ
บ่าวว่าทางเทิง
บูดกัน
บ่รู้จักเขา เขาจะเรามานำกัน บ่แม่นเนาะมาได้สองคนน่ะบ่
โดดมาหาสอง
โอ้มาไกลอะไรเนาะ
มาไม่เอากันเลยมาอีกเลย
เออ
ต้อง อันว่าให้เด็ก
อยู่บ้านอนุสัญญาเนาะ ซื้อซื้อหยังคุณเจ้า ซื้อคอน <laughs> ผู้นี้ได้ซื้อหยังคนนี้
สืบบ้าน
ฮะ
สืบบ้าน
ซื้อเปิ้ลอ๋อ
โอ้ยอย่าอย่า
ผู้สาวพี่น้อง
พอพอพอ
เออเออเออ
พอพอได้มึง
พี่น้องมาหาชมมัน บรรยากาศน้ำตกสำคัญเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อต้องเสียงน้ำตกแห้งเลยพี่น้อง อ้าวมานี่พระเจอเขาหาหน่อไม้อีกขายพี่น้องว้าหน่อไม้หลายเลย ว้าหน่อไม้หลายแฮะ ก็ พี่เอาไผ หาขายบ่ หาขายดิ เออพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ พอน้องพี่น้องมีทางลง สบายดีสบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวทิดออกมา ผู้ยังเกาะผู้เวียงเลยเนาะ
เวียงผู้เวียง
อ่าพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศผู้เวียง ที่แรกว่าบ่าวทิดมาคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะบัดบัดมาแล้วมาเจออัน ทีมงาน <laughs> เออซื้อจังไดก็ มาสัมภาษณ์เลย เออนะมาเจอทีมงานหน่อยนั่นเชิญเนาะ สบายดี
สบายดี
เออ
เจอกีเติงไซตี้เนาะ
เออกีเติงเด้อพี่น้อง
อืม
กีเติงเมืองพีนมาเจอทีมงานนี่อีกผู้หนึ่งซื้อจังไดก็อีกผู้หนึ่ง
โบโบ
ซื้อโบ้บ่ ไหนมา มาสบายดีอันพี่น้องจากฝั่งไทยเนาะ
สบายดีสบายดี
เออ มาก็พอดีเจอนะเจอเพิ่นแล้วก็พอดีมาถ่ายเพิ่นพามาถ่ายวิดีโอวิวงามพี่น้อง
แมนแมนแมน
โอ้พี่น้อง
ผู้โง่ผู้พี่เด้อ
ว้าตัว โคโง่สื่อเนาะ
มาลินมาชมได้ชมวิว
ผู้นี่มัน ผู้นี่แม่นผู้เวียงแม่นบอกพี่น้อง
ชมวิวงาม ผู้เวียง
แน่คุณพี่น้องทั้งเฮาก็เบิ่งแนมเพิ่นบอกพี่น้อง <laughs> ว้าตัว บรรยากาศเนาะจักโมงตอนนี้ จักโมงตอนนี้
สามโมงสี่สิบ
สามโมงสี่สิบพี่น้องก็บรรยากาศ
บรรยากาศดี
หากันมาแต่ อาบน้ำของโง่เนาะ แม่นบ่
แมนแมน
อาบน้ำพอดีเพิ่นนั่นเจออัน บ่าวกีเติงกับบ่าว
โบ
บ่าวโบ้เพิ่นน่ะปิ้งกัน ปิ้งกันนะกระดูกกระดูกงัวบ่กระดูกคางงัวบ่พี่น้อง
กระดูกงัว
เออ <laughs>
น้องงัวเด้อบ่แม่นน้องเมีย
นี่แหละบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องว่ามื้อหน้าเนาะเอาอันนี้ เอาอันอันนั้นมาปิ้งอยู่นี่เนาะคือสิคักนะ
แม่นแม่น
งาม
เพราะดังไผ
อีกสิบมือข้างหน้าพุ่นละ มาโลด
โอ้มื้อหน้าบ่แล้วอ้ายแชทหา
โดยโดย
สิชวนเขาบ่ใจกับบ่าวบิลลี่มานำมื้อหน้า เพราะว่าวิวพี่น้อง
พอใจมาก็สร้างหมดแล้ว อยู่ในโอ้เด้อ
เด้อพี่น้องเด้ออัน พี่น้องทางฝั่งไทยมารับชมมัน บรรยากาศภูเวียง อยู่ภูอยู่ผา เดี๋ยวบ่าวทิดสิถ่ายอันกล้องหลังให้เบิ่งงามๆพี่น้องเด้อ ฮะ <laughs> มื้อหน้าไปนำกันอีกมื้อหน้า
เอาประเภทแบบนี้เอาร้านเอามาบักอบบ่ตัวเฮาท่าเริ่มเว้า
ไปก็
ร้านน้องลูกนะสาว้
โอ
คนน้อยๆขี้ดื้อเด้อ
เออ
เดี๋ยวๆมันกินมันตะกบนะ อันเดี๋ยวๆมัน
อ่านกพี่น้อง
ผักไว้
สุเจ้าบ่ได้ไปก้านบ่
หมอ
โอ
โอ้เป็น้ตะกันเลยเด้ขนาดเห็นสามโลปลายยังปล่อย
ย อิหยังปลาบ่
เห็น
เห็น
เออ
เอ้าคือปล่อย
ปล่อยมันผู้แย่งอ้อ ตื่นมาจิช่องโมงแล้ววะ เท้าเท้าเห็นไปแล้ว
ป้าหาเบิ่งยากเด้
ย้อนนั้นนี่ก็
เข้าเหมือนกันดี
สู้ก็มาอีก
ว่าแท้ ว่าแท้หาหาเบิ่งยากเด้ฟ้าแบบนี้เด้
หามึงเนี่ย
เอ้าหาบ่ได้มาตลอดเด้
นี่นี่นี่ เรื่องมาเรื่องนี้
คันมาตั้งแบบ เฮาเฮามาตั้งแบบอันนั้น แบบอิหยังก็เคยอันนั้นอยู่ในนี่
อืม
เคยอิหยังว่าแบบบ้านพักบ่หรืออิหยัง
อ๋อ
รีสอร์ทอิหยังหั้นนะ
รีสอร์ทรีสอร์ท
แล้วเฮ็ดอันนั้นสลิงกันนะสลิงไหลขึ้นน่ะเนาะ
อ๋อ
สลิงไหลขึ้นนั่น
จอเลยกับนั่นเนาะ
อ่า แล้วเฮ็ดเป็นอันรีสอร์ทแบบ สำหรับคนท่องเที่ยวมาแล้วเช่าห้องอยู่นะแบบ
อืม
คนต้องการแบบวิววิวงามๆหั้นนะ คักอีหลีเลยนี่
บอลผักเนาะ
อืม แล้วตอนเช้าก็มีแบบน้ำตกอยู่ลุ่มเด้เนาะ ป้า สุดสุดเลยครับว่า
ตอนนี้ยังบ่มีนายทุนเนาะ
อ่า
หาบัวลอยก่อนโอ้ มึงโรยไม่พอนี่
<laughs> ตอนนี้ยังบ่มีนักลงทุนเข้ามาลงทุนนั่น อิหยังก็เขาเอิ้นว่า สร้างแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
จวด เรียง
คักอีหลีได้บ้านเฮานะ
เรียง
อยู่บ้านเขามันมีแต่แบบเป็นตึกเป็นตึกเลยเห็นบ่ เอาหยุดบิ
พี่ปรับมาจากพี่ยิงงาม
ฮะ
แค่พี่ตีเหรอ
บ่ได้ขอเอียวไปได้
ปาด
เกิด <laughs> สุดยอดเลย
เอาแล้วเนาะบ่าวกีเติงก็กำลังนั่งอกหักเนาะตอนนี้เนาะ
<laughs> อกหักบ่นี่
มาปลอบใจเอาแน่
คักอะไรเนาะ ก็แจ้งอะไรพี่น้อง
วิวมันได้วิวมันได้
ข้อยมักแห้งอะไรแบบนี้เบิ่งเขาสิถ่ายรูปขึ้นมา ถ่ายบ่สิถ่ายให้
เดี๋ยวเป็นตากล้องให้ดอกขอละหายนะ
ถ่ายรถบ่เต็มง่ายดอกค่อยลืบนำแหละ ดูวิว
นั่งซอยจุ อยู่นี่ปะโถ
เบิ่งเด้อสิซูมเด้อ หาซูมมันได้บ่หลาย iPhone คันนั้นซัมซุงและซูมไกลได้ ได้แต่เก่าเออแม่นเห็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 น
มันออกมาพี่เลย
เห็นอยู่ เด้เด้เด้
กล้องก็จับมาเยอะคักก็เลยนะมีข้อตาเขาเนี่ยเองก็งามดีกว่า
เห็นได้นี่เห็นได้นกกันบ่ แบบแบบวิดีโอมันแจ้งโพด
มาในธรรมราช มาตอนนั้นเคยทางไม่แม่นกันงาม
สี่ เค หกสิบเฟรม
ไอ้พูนก็ล้นแล้วแบบ
ความจำบ่ได้หลายเด้ร้อยปลาย แต่ว่าวิดีโอมันหลายแล้ว ฟ้าตัววิว พี่น้อง
งามอยู่ได้
สุดยอด เบิ่งสิเฮ็ดคลิปก่อน
ได้
สิเฮ็ดคลิปก่อนบัดหนึ่ง จึงสิกลับเนาะ คักอีหลี